กราบขอบคุณ สำเร็จสัญญาว่า
ออกมาเถอะ คนรอเนี่ย แม่งเหี้ยนักหนา คนรอดูมึงไอ้เหี้ยเขาจะกลับอยู่แล้ว
ลำน้ำครับผม
สำรวย ลำน้ำไปก่อน
ครับผม นาสู่โอกาสต่อจากนี้เป็นต้นไปทุกท่านพร้อมแล้ว ศิลปินอย่างสำรวยพร้อมแล้วทำการแสดงณบัดนี้สลาลา อ้าวนี่ อ้าวนี่ว่าสำเร็จต้อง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 สักลังใจหัวสักโอ้ยน้อยกินน้อยโอ้ยสันหัวใจไหนก็หัวใจไหนหัวใจไหนวันไหนหัวใจใจ หัวไม่ต้องโอ้ไม่โอ้ยสันคนมองได้โอ้ หัวต้อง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 เดิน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  มาถึงสมัยโตจังนั้นก็จังนั้นเนี่ยโอ้ยน้อยน้อยน้อยสวยน้อยสวยไปกัน
เมธา
แม่
เมธาให้สมรวยอยู่แป๊บหนึ่งลูก
เขากำลังรำซิ่งอยู่
ไอ้เดินนั่งเดินอ่ะแม่ฟังชัดมากเลย แม่ขอแบบเนื้อสดๆไม่เอาดนตรีได้ไหมลูก
สำรวย ลำแบบสด
ยานว่ามันจะปกขึ้นเคร่งนะครับ
มันจะไม่สนุกนะฮะคุณแม่
ขอแม่ฟังเนื้อสักหน่อยได้ไหม
กันก็เอาสักนิดนึง
อ้าวมือนี่ว่าเราจะทำที่ไหนยังจงทำกันทำจนเนี่ยโอ้ยโอ้ยน้องโอ้ยน้องน้องสำคัญ โอ้ยมาแล้วลูกจะมาโอ้ยาวโอ้ยาวยาวลูกหญิงอะไรยองหญิงโอ้ย โอ้ยต้องต้องโจจะมาสีส้มแล้วยิงต้องถึงจะได้โอ้ยนะโอ้ยน้องเราทำ
เดี๋ยว
เป็นไงฮะ
เมธา
ครับผม
เอางี้แม่เอาดนตรีแต่แม่ไม่เอามันได้ไหมลูก
แล้วมันจะไป balance กันยังไงล่ะคุณแม่
ตั้งแต่เที่ยวหมอลำมาไม่เคยฟังท่อนไหนมาก่อนยาลูกหยีหยอง
เขาก็คนอีสานเหมือนกันเคยอยู่วงดนตรีเหมือนกันเขาก็นึกถึงพี่เขา ให้สำรวยทักทายแฟนเพลง
ขอบคุณทุกท่านครับผม ต่อไปนี้ไปเราจะทำการแสดงกันห่อแจงกันเลยทีเดียว
เล่นกันยาวๆไปเลยฮะ
ดีเลยลูก
ตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ด้วยใช่ไหมคุณโจเห็นบอกว่าทำเพลงให้สำรวยด้วย
มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดอยู่ครับ
มีเพลงอะไรฮะซิงเกิลใหม่นี่เพลงอะไรฮะ
กำลังสีคอร์ดครับ
บทเพลงใหม่ครับ
อะไรฮะ
สี่หมานาอำเภอครับ
สี่หมา
คือ เนื้อเพลงคือมีหมาสี่ตัวครับ
อ๋อ
เมธา แม่อยากฟังสี่หมาหน้าอำเภอจังเลยอ่ะสักหน่อยได้ไหมเดี๋ยวแม่จะได้ไปกดสับตะไคร้ถูก อยากเห็นMV จังเลย
ไอมีหมาสี่โต โอ้
แสดงว่าต้องเป็นเพลงสนุกแน่เลยอ่ะ
โตก็สวยแล้วไง
ครับผม
โอ้โหดูโก้อะไรก็ร้องนี่
หัวเราะ
นี่แสดงว่าเพลงสนุกเพลงตลกใช่ไหมร้องไปหัวเราะไปเนี่ย
ไอ้มีมาสิโต โอ้ หาจากนี้ ไอ้มาพามามาสีพามามาสีสีโต
ปั๊มปั๊มแล้วก็พูด
เอ้าผู้ใหญ่ ไอ้ผ้าหมามันจำไหนนี่อ๋อ ไอ้กับผ้าหมามาสี่ตัวน่ะล่ะจะมีอย่างล่ะ โอ้หมาพันธุ์บางอย่างมึงนี่ครับ ตัวแรกเหรอตัวแรกหมาพันธุ์ปากเอาละตัวสองหมาพันธุ์สายไฟ ไอ้มีหมาสี่ตัว